บอกว่าทางด้านของตำรวจสภ.เบตงครับได้มีการจับเด็กอายุ 15 ปีครับพร้อมของกลางยาบ้ากว่า 10,000 เม็ดฝังในสวนยางพาราอ้างว่าทำเป็นครั้งแรกแล้วก็ขายเนี่ยเม็ดละ 100 บาทครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเข้าทำการตรวจค้นนะครับนายเฉินนามสมมุตินะครับอายุ 15 ปีนั่งอยู่ภายในบ้านจึงเข้าทำการตรวจกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าสะพายข้างพบว่า มียาบ้าอยู่ 13 เม็ดครับจากการสอบถามพบว่านะครับมีอาชีพรับจ้างมีบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลยะรมมาหาเพื่อนที่บ้านหลังนี้โดยรับนะครับว่าตนเองเนี่ยมียาบ้าอีกจำนวนหนึ่งฝังอยู่ที่สวนยางพาราของญาตินะครับและก็มียาบ้าอยู่ที่กับตนเองกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับกับเพื่อนรุ่นพี่ครับขออภัยฝากไว้อีกซึ่งเป็นจุดนี้นะครับมีผู้ที่รู้เห็นเนี่ย5 คนตนเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามีใครเนี่ยเอายาบ้าเนี่ยไปแล้วบ้างหรือยังครับ
ตำรวจค่ะจึงได้ให้นายเฉินนะคะพาไปเอายาบ้าทั้ง2จุด ซึ่งจุดแรกค่ะก็ต้องเดินเท้าไปถึง 4 กิโลเมตรด้วยกัน ก็ไปพบกับยาบ้าค่ะอยู่ในถุงพลาสติกใส มีถ้วยยางครอบเอาไว้ค่ะ แต่ยาบ้าค่ะโดนน้ำจึงทำให้ชื้น บางส่วนก็แตกเป็นผงค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 10.9 กรัมด้วยกันค่ะ ส่วนจุดที่2นะคะก็คืออยู่ภายในสวนยางพาราค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องมีการเดินเท้าเข้าไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ไปยังจุดที่มีการฝังยาบ้าจุดที่2เอาไว้ ซึ่งยาบ้านะคะมีจำนวน 8 ก้อนด้วยกันอยู่ในถุงพลาสติกค่ะ มีฝาปิดสีฟ้าฝังดินเอาไว้ค่ะ เป็นฝาปิดเลย เมื่อตำรวจนะคะเปิดออกดูก็พบว่ายาบ้าค่ะ มีจำนวน 79 ถุงด้วยกัน รวมแล้วยาบ้าอยู่ที่ประมาณ 15,800 เม็ดค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็รับสารภาพว่าเพิ่งขายยาบ้าเป็นครั้งแรกโดยขายในราคาเม็ดละ100 บาทและก็อ้างว่ายาบ้าที่ฝังเอาไว้เนี่ยเป็นของกลุ่มเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นจีนห่อเหมือนกันซึ่งขณะนี้เนี่ยตนเองไม่ทราบว่าเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยอยู่ที่ใดแต่คาดว่าคงจะหนีกันไปหมดแล้วหลังจากที่รู้ว่าตนเองนะครับโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ปักใจเชื่อจึงตั้งข้อหาจำหน่ายโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่1ครับพร้อมทั้งนำตัวและก็ของกลางนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.เบตงเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปครับ